Random clip นะคะ เขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับคุณนะ เวลานี้ก็ได้ไพ่3ใบนี้นะคะ ก็คืออ่านง่ายเลยคราวนี้ เพราะว่า ความรู้สึกของคุณเองอ่ะ คุณกังวลใช่ไหมกังวลกับทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้น หรือว่ากังวลกับสิ่งที่ เขาเคยทำอะไรเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะ หรือคุณอาจจะสงสัยว่าเขามีอะไรปิดบังคุณอยู่ไหม มีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วว่าตัวของเขาถามว่ามีอะไรปิดบังไหม ตามหน้าไพ่ก็มีนะสิ่งที่เป็นความลับ ที่เขาปิดบังคุณเอาไว้นะคะ ไม่ได้บอกว่าคืออะไร แล้วก็ถามว่าเขารู้สึกยังไง เขายังไปไหนจากคุณไม่ได้นะคะ เห็นไหมพานบุญจับนางมโนราคือยังติดบ่วงอยู่นะคะ ยังมีบ่วงเวรบ่วงกรรมต่อกันอยู่ บ่วงนี่มีทั้งบ่วงทางด้านดีและด้านไม่ดีนะ คือเขายังมีความรู้สึกตรงนั้นอยู่นะคะทำให้ยังไปไหนจากคุณไม่ได้ น่าจะมีปัญหาทะเลาะกันหรือเปล่านะ ถ้าดูตามหน้าไพ่ เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาก็มีอะไรปิดบังอยู่ด้วยนะ แล้วก็ตัวเขาเองเขาก็ยัง move on ไม่ได้ ถ้าดูจากอย่างนี้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ไม่ว่าจะเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ท้ายที่สุดแล้วอะเดี๋ยวก็จะต้องมาคุยกันอยู่ดีนะคะ ได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณขึ้นมา ท้าวเวสสุวรรณน่ะเขาอาจจะไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้นะ เป็นไปได้นะคะว่าขอให้ได้กลับมาคุยกันอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะ เป็นไปได้ค่ะ ก็ ถ้าตรงกับพลังงานท่านไหนก็น้อมรับกลับไปนะคะ ขอบคุณค่ะ